รับขวัญน้องใหม่นะคะ
ใช่ รับขวัญน้องใหม่เด็กๆของพวกเรานะคะ แก๊งนมผงของพวกเรานั่นเอง
อุ๊ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หน้าคุ้น
นะคุณเป็นไงบ้างคะความรู้สึก
รู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นดีใจมีมีแฟนคลับมาหา ดีใจมากมีเพื่อนๆมาหา
ใช่เพื่อนๆมา
เย้
เรารู้สึกว่าแบบเรารู้สึกแบบ อยากจะแบบอะไรต่อไหมจ๊ะ
อะยังไงอะ
เออเอายังไงพูดอะไรวะไม่รู้เรื่องเลย
มัน เออ
ตอนนี้อยู่บูธอะไรบูธอะไร
บูธบูธรับขวัญน้องใหม่
รับขวัญน้องใหม่ใช่ค่ะ ก็คือคนที่สนใจมาบูธนี้นะคะ ก็ต้องซื้อเป็น น้องเกรฟ
มีมีเกฟด้วยนะคะ
อันนี้น้อง Mail ก็น้อง Grape นะคะ ไปหาน้อง Grape น้องเกรฟเป็น
อุ้ยสวัสดีค่ะ
เด็กสุดใช่ค่ะ
ใช่ค่ะมารับน้องใหม่ค่ะ
เป็นรับขวัญน้องใหม่ รุ่นหกของพวกเรานั่นเอง
มาหากันได้ เออมาหากันได้นะคะ ก็ซื้อเข็มกลัดพวกเรา แล้วก็จะได้มาหาพวกเรามารับน้องกัน ใช่
เย
เย้
้
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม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 
ขอบคุณนะ